สัสดีค่ะเอมมี่มาคุเทศเยาว,วชนพลังดีขณะนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีวันนี้เอมมี่จะมาพาทุกคนไปดูเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ค่ะว่ามีกำลังพลทั้งหมดกี่นายและใครอยู่ตำแหน่งอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปชมมาพร้อมกันเลยค่ะเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เป็นเรือพระที่นั่งที่ใช้สําหรับพระมหากษัตริย์และใช้ในพระราชพิธีต่างๆเช่นพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช2562และครบรอบ72,000 6รอบเรือพระที่นั่งใช้กําลังพลทั้งหมด67นายโดยหัวเรือจะมีนายเรือ2นายโดยนายเรือจะคอย ดูแลความเรียบร้อยและพลสัญญาณหน,นายพลสัญญาณจะคอยใช้แพนหางนกยูงในการให้สัญญาณกับฝีพายเสาตรงกลางจะเป็นคนถือฉัดเจ็ดนายด้านหน้าสี่นายและด้านหลังอีก3นายค่ะตรงนี้ก็จะเป็นฝีพายฝีพายมีทั้งหมด50นายจะมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาถ้าพายเรือพระที่นั่ง คือถ้าภายนกบินมีสี่จังหวะเอาภายลงไปในน้ำหนึ่งดึงภายขึ้นมา2และ3ยกภายขึ้นเป็น4จะทำอย่างพร้อมเพียงกันและถ้าภายพลดาบจะใช้สำหรับเรือลำอื่นๆค่ะส่วนด้านหน้าของบันลังจะเป็นที่ของพนักงานขานยาว1นายและบันลังนะคะก็จะเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของนายท้ายค่ะนายท้ายก็จะมีหน้าที่คัดท้ายเรือให้ไปในทิศท,ทางที่ถูกต้องและนักษาราถือธงท้าย3ชายใหญ่หนึ่งนายค่ะเดี๋ยวเราไปดูชุดนายเรือพระที่นั่งกันค่ะชุดนายเรือพระที่นั่ง จะสวมหมวกทรงประพาสหมวดเทศสีทองยอดเกี้ยวสวมเสื้อหมวดเทศสีฟ้านุงผ้าม่วงเชิงข้างเข็บขัดคููไหมแดงและสายกระบี่แถบทองเล็กสำหรับใครที่อยากเข้าชมพิพิธภัณฑ์ทัศถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีตั้งอยู่บริเวณปากคลองบางตอกน้อยสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ